พร้อมไหม ดีครับขาขวา พักไว้ขวาขวา พร้อมหรือยัง ขออีก8ครั้งชุดแรก8 7 6 5อีก4หมุนได้หมุน3 2ขาขวาล็อก mark ล็อกขึ้นล็อก grapevine ลง V ขาขวา double tap cross behind ล็อกขาซ้ายขึ้นล็อกเดิน grapevine V ขาซ้าย double tap cross behind ชุด2 sway L sway มา เดินยกเข่าครับ step knee 2 mambo three-way three-way sway L ดีครับเดินซ้ายยกเข่าขวา step knee ขาขวา three-way ชุด3เดินขึ้น L chassé ลง side 2ครั้ง VL ขวา เดินเตะครับ2เดินขึ้นขาซ้ายตัว L chassé side 2 V 1ก้าวซ้ายเตะขวาย่ำอีก4ชุดแรกล็อก back เดิน grapevine V double tap cross behind ดีครับล็อก back ขาซ้าย เดิน grapevine ลง V ขาซ้ายครับ double tap ขาขวา cross behind ชุดที่2 sway ขาขวามา ดีครับขวาเดินยกเข่าซ้าย step mambo three-way ไป sway ขาซ้ายครับ ดีครับซ้ายเดินไปยกเข่า step knee ไป mambo three-way สวัสดีครับ เดินขึ้นตัว L ชุด3ครับ chassé ดีครับ side 2 V L เตะครับไป เดินตัว L 1 chassé ลง ดีครับ side V ดีครับเตะ2ครับ ผ่าบล็อกชุดแรกล็อก เดินไป grapevine ลงไป V ครับไป double tap cross behind ชุดที่2 sway L ไปเดินไป ขาขวา step knee ใจเย็นๆ mambo three-way ดีครับเดินตัว L ไป Chassé ลง ดีครับ side VL ต่อ เตะ double kick ย่ำสี่ชุดแรกขาซ้าย ล็อก grapevine V double ครับ cross behind sway L ขวาครับ ดีครับขาขวาเดินไป ยกเข่า step knee ขาซ้าย ดีครับ Three-way ครับ ชุดที่ 3 เดินขึ้นตัว L ดีครับ chassé ลง side 2 VL ครับ ซ้าย เตะขาขวา ย่ำอีก 4 แล้วชุดแรกขาขวา ล็อก สวยงาม grapevine หวานเจี๊ยบ V double tap cross behind หวานเจี๊ยบ sway L ซ้ายดีครับ 5 6 เดินไป step knee ขาขวา ไป mambo three-way ขาขวา ขาขวาเดินขึ้นตัว L ยกเข่าซ้าย เด็ก chassé ไป side 2 VL ขวา เตะซ้าย ย่ำอีก 4 ขาซ้ายแล้ว back ขึ้นชุดแรก ดีครับ สวยงามมาก หวานเจี๊ยบ V ปล่อยไปเองได้ยัง cross behind ไป sway L 1 2 3 เดินไปยกเข่าซ้าย step knee 2 step knee three-way เดินขึ้นตัว L หมุน หมุน chassé side V หมุนได้หมุน ห้ามตีลังกา ไป ล็อก back ขออนุญาต turn ไป ล็อก grapevine ไปเดี๋ยวครับ V double tap cross behind ไป sway ไปเดี๋ยวครับ เดินไปครับ ไป หายใจลึกๆ step knee mambo three-way three-way มา เดินขึ้นตัวไป เดิน chassé side มา V ไป เดี๋ยวครับเตะ double kick ขาซ้าย ชุดแรกล็อก ล็อก หมุน ล็อก grapevine มา หมุน V double tap cross behind ไปขาขวา sway L เดี๋ยวครับ เดินไปหมุนไป ยกเข่า step knee mambo three-way three-way เดี๋ยวครับ เดินตัว L ไป เดี๋ยวครับ chassé side V ไป เตะขาขวา ล็อก back ขวาไป Grapevine V แล้วไปเอง double tap cross behind ชุด2 sway ขาซ้าย L เดิน step knee ขวา T-way ขาขวา สวยงามเดินขาขวาตัว L V walk T knee L chassé side 2 VL ดีครับเตะ double kick ขาซ้าย lock back ชุดแรกละซ้าย ดีครับ Grapevine ลง V ขาซ้าย double tap ดีครับ cross sway sway L ดีครับ เดินยกเข่าครับ step ดีครับมา T-way สวยชุดเดินตัว L ตัว L ดีครับป่า chassé แหมจะจบแล้วยังมาเละไปดีครับแม่จะจบแล้ว